องค์เนี้ยครับเป็นพระผงปี 26 นะครับเขาเรียกว่าพิมพ์สมเด็จจิ๋วครับ พิมพ์สมเด็จจิ๋วนะพี่นะหลังแบบเหมือนแบบนี้ครับหลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะครับเนื้อผงน้ำมันฟูๆเลยนะครับ รุ่นนี้สร้างน้อยมากนะครับสร้างทั้งหมด 10,000 องค์นะครับรุ่นนี้ครับเอาไปองค์ละ500 บาทพอครับหลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะพี่นะ องค์นี้จะเป็นพระขุนแผนนะครับเนื้อชมพูนะครับ เนื้อผงชมพูครับผงพายกุมารของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับปี 56 นะครับพิมพ์เล็กหายากมากนะครับเอาไปองค์ละ150พอครับเนื้อดำใบลานก็เอาไป150นะพี่นะองค์เนี้ยครับ เนื้อดำใบลานครับขุนแผนชินบัญชรนะครับหลวงพ่อหวั่นวัดคลองคูนครับพิธีปลุกเสกใหญ่มากนะครับผงนั่งจับเข่าปี 53 หลวงพ่อหวั่นนะครับ องค์เนี้ยครับพระผงนั่งจับเข่านะครับเนื้อดำใบลานโรยแร่เขาพนมพานะองค์เนี้ยครับ เอาไปองค์ละ150 บาทเหมือนกันนะครับองค์นี้มีเกศาผสมเยอะเลยนะครับ